จะเกิดจากการรายงานของทางนายจ้างเนี่ยก็มีรายงานเข้ามาเรื่อยๆครับ
เยอะไหมเพิ่มจากเมื่อวาน
ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 18 คนครับ
การเจรจาผู้จับตัวประกันมีความคืบหน้าไหมครับ
ยังมีการเจรจาอยู่เรื่อยๆครับยังมีการคุยกับทางท่านทูตแต่ละประเทศทั้งประเทศจริงๆเนี่ยมีแรงงานอยู่ 30,000 คน แต่ว่าอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยงเนี่ยประมาณ 5,000 คน ซึ่งเรามีการทยอยอพยพออกมาจากพื้นที่เสี่ยงภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ
จะเอาเครื่องบินเราไปรับหรือจะเช่าเหมาลำกลับมาครับ
อย่างที่เรียนเมื่อวานครับว่าผมใช้ทุกวิถีทางก็คือใช้ทั้งเหมาลำใช้ทั้งเครื่องบินพาณิชย์ของเราเองที่จะเอาเข้ามาให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมีแน่ๆแล้วคือวันที่ 12 กลับมาแล้วก็วันที่ 19 กลับมาอีกทีแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยผมพยายามจะหาทางเพิ่มเติมในเรื่องของเครื่องบิน พาณิชย์ของเราเองหรือเครื่องบินทหารที่จะพยายามเข้าไป ซึ่งอันนี้ทางต้องขอบคุณท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงอิสราเอลที่พยายามติดต่อหาทุกช่องทางที่จะให้เครื่องบินของเราไปได้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับไงเดี๋ยวบ่ายนี้เนี่ยพอประชุมศูนย์เสร็จแล้วเนี่ยน่าจะเห็นแผนได้มากขึ้นว่าจะมีคนกลับมาได้ช่วงไหนวันไหนบ้าง ประมาณจำนวนคนด้วยนะครับ
คือสามารถนำเครื่องไปลงในอิสราเอลได้เลยไม่ต้องไปลงประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมครับ
ได้ ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยเริ่มขยายวงกว้างเข้ามาอยู่ใกล้สนามบินแล้วเราก็ต้องห่วงในส่วนนี้ด้วยได้เรียนว่าเมื่อวานเนี่ยเรามีการเจรจากับประเทศรอบๆด้วยแล้วเหมือนกันที่จะพยายามจะส่งถ้าจำเป็นจะต้องส่งเครื่องบินไปแต่ว่าการเดินทางไปนั้นเนี่ย ค่อนข้างลำบากทีเดียว